เลยลงคลิป ลงไปลงมา มันก็เลยไป ปังสักคลิปหนึ่งอ่ะยอดวิวตอนนี้อยู่รู้สึกว่า สี่ห้าแสนเก้าแล้ว ห้าแสนเก้าพันแล้ว แล้วก็มีเพื่อนเขามาติดตามพอเวียงนี่โดยที่ว่าบ่ได้มีเขามาอยู่มือละยี่สิบสามสิบคนก็ขอขอบคุณ ผู้ที่ติดตาม พร
สวัสดีจ้า
มาอย่างมือนี้มาเยี่ยมลูกเยี่ยมหลานบ่
โอ้มาเยี่ยมลูกชายนี่เดที่เทไปทำงานอนามัยน่ะ
ลัคกี้ครับ
เออเยี่ยมธวัชชัยติ
จ้าธวัชชัย
ครับ ดีกว่าครับ
อ้าโถ มื้อนี้แม่พรไปหยังแล้วไปกดเงิน YouTube ติ
ไปกดเงิน YouTube แล้วมาเลี้ยงหลานเพิ่นว่าพ่อเวียงสิมาเลี้ยงหลานเลี้ยงลูกชาย
เออ ได้หลายปานใดเนาะเงิน YouTube พอเวียงนะ
โอ้เดือนนี้พ่อเวียงคือปรากฏว่าได้สี่พันนี่แหละ เออเพิ่นสิเพิ่มให้อีก เพิ่นเพิ่มให้อีกพันหนึ่งแต่ก่อนสามพันหก ตอนนี้ได้สี่พันจ้า เงิน YouTube พ่อเวียงเฮ็ดแล้วนะ
อืม ธวัชชัย
ครับ
พอเวียงสิเว้าเรื่องเล่น YouTube ให้ฟังเด้อ
ครับ ครับผม
พอเวียงเนี่ยถือลูกสาว ให้ลงเล่น YouTube วันที่สี่มกรา
ครับ
ปีสองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม แล้วพอเวียงก็ ตั้งใจเฮ็ดแล้วทาบกิ่งหมักม่วง ทาบกิ่งหมักมี่ทาบนั่นทาบนี่
ครับ
แต่กิ่งหมักม่วงกับหมักมี่หันบ่ปัง พอเวียงก็เลยนั่งไปนั่งมาเฮ็ดอะไรเนาะ ก็เลยว่า เห็นกกหมักฮุงมันสิตายแน่บ่ตายแน่ก็เลยบอกว่าแม่พรจะตัดกกหมักฮุงมาให้แน่ แม่พรก็เลยตัดกกหมักฮุงมาให้ ก็เลย ทาบเอาหมักฮุงมาเสียบเสียบยอดมะละกอ เอ พี หนึ่ง
ครับ
ก็เลยดังทะลุพอเวียงก็บ่เคยเบิ่งได้ บัดแล้วโอ้มันพุ่งขึ้นไปจน ว่ามาถึงเดือนเมษาพฤษภาพอเวียงก็ได้ ผ่านทั้งที่พอเวียงทรัพย์กับบ่มีทรัพย์ก็มาเอง
ครับโอเคครับ
เออทรัพย์มาเอง แล้วก็พินก็มา อ่า ก็ผ่านก็มาก็เลยได้ผ่าน พอเดือนพฤษภาพอเวียงก็ได้รับเงิน เดือนเดือนแรกก็คือ หนึ่งร้อยสองเหรียญก็เอา เงินไทยไปคูณเอา
ครับ
อ่า ก็อยู่ประมาณสามพันกว่า
ครับ
เนี่ยนี่แหละพี่น้องเอ้ยตั้งแต่ก่อนนี่ธวัชชัยนี่ ทำงานอยู่ ศูนย์ส่งเสริมสุขภาพในโรงพยาบาลสุขส่งเสริมสุขภาพ อ่าพ่อเวียงก็เคยมาหา ใส่บริการโรงพยาบาลกะเขาเป็นผู้หาบัตรหาหยังให้พ่อเวียงอยู่ บัดนี้พ่อเวียงบ่เห็นก็เลยเห็นอันพี่น้องว่าถามว่าธวัชไปไส บอกว่าธวัชออกแล้วเพราะว่า ออกมา ป่วย แนวใดกะ เบิ่งแย่งกันเอาเด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็แม่นมื้อว่าโอ้ ไปรับเงิน ไปกดเงิน YouTube ก็เลยสิมาเลี้ยงใส่แหละอยู่ใส่เนาะอันสิเลี้ยงกันนี่เนาะ
<laughs>
โอ
บอ้กว่าธวัชชัยเอานมกล่องมาเลี้ยงแม่พรกับพ่อเวียงจ้า
เอา เอาแกะเลยกินน้ำกันนี่ล่ะ กินแม่นะมาสิเอาเข้าตู้เย็นอีกได้ให้ไปร้านขายของซ้ำอยู่หั่นน่ะ
<laughs>
แก้ได้บ่ล่ะ
ไอ้
แก้ได้บ่มือมันกำไว้ได้นะ
อืม อ่ะ
แล้วใดก็ฝากฟังเลยเด้อ
เออธวัชชัยก็รูปหล่ออยู่เด้อนี่ทำงานนี่ก็โอ้ยใช้บริการจบดีคือหยังนี่เด้อเพิ่นน่ะบริการจบอยู่ แม่พรก็เคยมาแต่บ่เคยรู้จักเพิ่นดอก
แก้ได้บ่ให้บ่ยังเรา
เก็บไป
แก้บ่ได้ได้มือเพิ่นบ่แม่
เก็บว่า
ป่วยถึง
ไม่กำอะไรเงี้ย
อืม
ธวัชชัย
ครับ
ตามเบิ่งคลิปพ่อเวียงหั่นแต่ละคลิปว่าพ่อเวียงเฮ็ดแนวใดยังไปรอด
โอ้ครับครับไม่รู้ครับครับ
อันนี้บ่เคยเห็นตัวทักบ่เคยเห็นตัวเม่นไปเลย
ครับ
เบิ่งได้แม้ว่าพ่อเวียงเฮ็ดแนวใด
ครับครับไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
พ่อเวียงเฮ็ดไปพ่อเวียงก็ ใส่ตัวหนังสือ ประกอบเอาพอพ่อเวียงเว้าบ่เก่ง
ครับ
อืม คันเอาหน้าตัวเองมาโซ่หลายก็ยันหมู่บ่เบิ่งมันเฒ่าแล้ว เฒ่าปานนี่ยังเล่น YouTube อยู่มันสู่เด็กน้อยเขาบ่ได้
ครับ
พอเวียงเอาวิชาการหรือเอาการทาบกิ่งทาบหยังลงไป ก็ยังได้หน่อยวิว ไอ้ผู้แสบผู้สาวเขาโอ้ยกินตำบักหุ่งก็ยอดวิวเป็นแสน ไอ้น้องผู้เล่น YouTube นี่ก็อย่ามัวแต่ขึ้นไล่หลายเออ ลงคลิปนะคือพอเวียงนี่แล้ว สิไล่เขาบ่ได้ไล่แต่ก่อนหั่น บัดนี้ก็เลยลงคลิป ลงไปลงมา มันก็เลยไป ปังสักคลิปหนึ่งอ่ะยอดวิวตอนนี้อยู่รู้สึกว่า สิห้าแสนเก้าแล้ว ห้าแสนเก้าพันแล้ว แล้วก็มีเพื่อนเขามาติดตามพ่อเวียงนี่โดยที่ว่าบ่ได้มีเขามาอยู่มือละยี่สิบสามสิบคนก็ขอขอบคุณ ผู้ที่ติดตาม แล้วก็ขอฝากฝังซ่องทวิตไส้ว่าทวัดไส้มีขวานในเด้อทวัดไส้มีขวานเป็นคนบ้านรัก
ตัดใส่มีเข้ามา
ศิลาใต้ครับ
หมู่สิบแล้ว
คนบ้านรักศิลาใต้อยู่นี่ละใกล้กับอบตตำบลพะกลางทุ่งนี่แหละหัวติดกับ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลพะกลางทุ่งนี่แหละครับ แต่ก่อนทำงานอยู่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตอนนี้ก็เลยเกิดอาการป่วยครับ ก็เลยออกมาอยู่บ้าน แล้วก็ฝากฝังเลยนะครับเด้อ ขอขอบคุณครับ